ผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามากดติดตามใหม่นะครับ ก็อยู่กับผมวีระพลการช่างเช่นเคยผู้ดำเนินรายการนะครับ อยู่กับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เลขไมล์ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ รถใส่ท่อดังมา น้ำมันเครื่องมีโอกาสหายอยู่ประจำนะครับ แล้วก็ความสมดุลของไอเสียนี่มันหายไป ท่อมันโล่ง บางบางบางค่ายบางร้านก็ทำมาน้ำมันเครื่องไม่หาย บางค่ายบางร้านก็ทำมาแล้ว น้ำมันเครื่องก็หาย มันเกิดจากความสมดุลของไอเสียนะครับ ถ้ามันโล่งมาก น้ำมันเครื่องมันก็จะหายนะครับ รถคันนี้มีอาการสตาร์ทติดแล้วเสียงเครื่องดัง แล้วก็มีควันขาวออกท่อนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถขับน้ำมันเครื่องแห้งแล้วลูกสูบติดนะครับ ผมพยายามเตือนอยู่หลายรอบ โซ่ราวลิ้น โซ่ราวลิ้นเนี่ยผมเคยเปลี่ยนให้ไปแล้ว ชุดวาล์วไอดีไอเสียเนี่ย ผมเคยถอดมาบดเปลี่ยนซีลยางหมวกวาล์วเปลี่ยนสปริงวาล์วให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยน่าจะต้องถอดเสื้อไปคว้านลูกสูบใหม่เนี่ยเสียงที่มันดัง แล้วอาการที่มันเป็น เรียบร้อย ดับไปแล้วนะครับ รถรุ่นนี้ มันเป็นรหัสเครื่อง เค ศูนย์ สาม นะครับ ไอเรือนเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันยังเป็นอยู่ตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ ตรงหูน็อตร้อยเครื่องยนต์เนี่ยมันจะตีตาว่า เค ดับเบิลยู ดับเบิลยู แต่เสื้อสูบตรงเนี้ยมันจะตีตาว่า เค ศูนย์ สาม ซึ่งไอเสื้อลูก เค ศูนย์ สาม เนี่ย มันเป็นเสื้อลูกของเวฟร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เอ้ย สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ไอ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ น่าจะเป็นรหัสเดียวกันหรือ เค ห้าแปด ผมก็จำไม่ได้นะครับ ซึ่งไอ เค ศูนย์ สาม เนี่ยมันเป็นรุ่นแหวนเล็ก แหวนเล็ก ไอแหวน แหวนน้ำมันมันเล็ก พอแหวนน้ำมันมันเล็กมากๆ ใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย แหวนน้ำมันมันจะเกิด มันจะขี้เขม่าไปเกาะอยู่ตามร่องแหวน พอขี้เขม่าไปเกาะอยู่ตามร่องแหวนน้ำมันปุ๊บ มันจะทำให้แหวนติด พอแหวนติดปุ๊บ เราไปเติมน้ำมันเครื่องที่มันใส เช่นพวกเบอร์สามสิบอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยบางคนก็สามสิบบ้างสี่สิบบ้างห้าสิบบ้าง ไม่คือคือไม่ ใช้น้ำมันเครื่องที่มันไม่นิ่งอ่ะ ข้ามยี่ห้อไปเรื่อยบางคนก็เอาแต่ถูกๆนะครับซึ่งน้ำมันถูกๆเนี่ยมัน เปลี่ยนข้ามกระโดดหลายๆยี่ห้อเนี่ยมันไม่ค่อยดีมันจะทำให้ เครื่องยนต์เราเนี่ย มีเขม่ามีกากน้ำมันเครื่องอะไรก็แล้วแต่เกาะอยู่ตรงร่องแหวน พอแหวนมันติดปุ๊บรถจะมีอาการกินน้ำมันเครื่องแล้วก็ ควันขาวออกท่อบางคันก็ ร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะเขม่าไปเกาะอยู่ใบวาล์วไอเสียทำให้ใบวาล์วปิดไม่สนิทนะครับ เค ศูนย์ สาม มันเป็นแหวนเล็กนะครับ ประมาณนี้แหละไปเดี๋ยวเราลื้อกันเลย เดี๋ยวมีคันนึงอีกคันนึงเข้ามาเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อไปคว้านสองตัว เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวช่วยกันล้างรื้อประกอบกับผู้ช่วยพรุ่งนี้ เดี๋ยวไล่ถอดพวกนี้ครับ สายเซนสาย โอ ทู เซนเซอร์ไอเสียเนี่ยออก เป็นรถลูกค้า แคมบูเดียครับ แคมบูเดีย ลูกค้าผมแคมบูเดียกลับบ้านเยอะแล้ว หายไปหลายหลายยี่สิบคนเลย นะครับ ยี่สิบคนคนละคันก็รถยี่สิบคันนะครับ แล้วก็ถอดพวกแป้นลงแป้นหลีดออกให้หมด เนี่ยครับถอด ฐานหัวขีดออกครับ กด เซนเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องออก แล้วก็ถอดฝาครอบวาล์วครับ เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมถอดให้ดู ว่ารถรุ่นนี้แหวนน้ำมันมันเล็ก ทำไมมันถึงถึงทำมาเล็ก มันทำมาเพื่อ ลดแรงเสียดทานนะครับพอลดแรงเสียดทาน แรงเสียดทานมันน้อยอะไรมันส่งผลต่ออะไรครับ แรงเสียดทานน้อยส่งผลต่ออะไรส่งผลต่อทำให้รถประหยัดน้ำมัน นะครับ นี่แหละหลังๆมาเนี่ยทำไมรถ Wave ร้อยสิบไอมันทำมาประหยัดน้ำมัน ยิ่งแหวนเล็กยิ่งประหยัดน้ำมันแล้วรุ่นใหม่ล่าสุดในลูกสูบสี่สิบเจ็ดมิลเล็กนิดเดียวเองแล้วแหวนก็เล็กด้วย
ไอดีเขาไม่แรงนะเว้ยนะไอดีเขาไม่แรง
ใช้ลูกสูบ ใช้ข้อเหวี่ยงใหญ่แล้วก็เอามาถ่วงเอา เพิ่งใส่น้ำมันเครื่องใหม่ได้ประมาณสองวันสามวันนั่นเลย วันนั้นมาถอดออกแห้งยิกเลย ถอดเสื้อสูบก่อน สังเกตตัวนี้ ถ้ามีไอน้ำมันเครื่องไปตกตะกอนอยู่ตรงนี้เยอะๆเนี่ย แสดงว่ากำลังอัดเริ่มจะย้อนกลับ ก้นอ่างได้ พอกำลังอัดมันย้อนกลับก้นอ่างได้มันก็จะ ไปสร้างแรงดันในห้องเครื่อง สร้างแรงดันในห้องเครื่อง แรงดันมันก็จะดันเอาน้ำมันเครื่องขึ้นมาผ่านสายนี้ แล้วก็มาออกตรงนี้ให้เราได้เห็น ต้องใช้ตัว วายจับนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้บล็อกลมยิงออก ไม่งั้นขากดโซ่มันจะคดครับ แรงกระชากของบล็อกลมมันค่อนข้างที่จะ ไอ้นี่อยู่ ไหนวะ วาล์วเวิลไม่มีการบดนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะทำไป แต่ก็ต้องเอาน้ำมันกรอกไอเสียดูก่อนว่ามันมีรั่วมีซึมไหม ถ้ามันมีรั่วมีซึมก็อาจจะต้องถอดบดให้ใหม่ เพิ่งจะบดวาล์วให้ไปยังไม่ถึงสามเดือนเลย ฉ่ำเลย เห็นไหม เรียบร้อย ลายเป็นตุ๊กแกเลย แหวนมันเล็กผมบอกแล้วว่าแหวนมันเล็ก พอใช้ไปสักระยะหนึ่ง แหวนมันเริ่มติดพอมันติดปุ๊บมันก็น้ำมันเครื่องหายเลย รถรุ่นเนี้ย กดเอากิ๊บล็อกออก มันดีตรงที่ว่าสลักกับไอ้นี่มันยังไม่ติดกันครับ เนี่ยสลักกับ เนี่ยสลักลูกสูบ กับปลายก้านมันยังไม่ละลายติดกันเห็นไหม เค ศูนย์ สาม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมผมบอกแล้วว่ารถ เค ศูนย์ สาม กับ K เค วาย แซด เนี่ย ไอ้ตระกูลเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่าเนี่ยทุกรุ่นเลย แหวนชุดนี้มันจะเล็กพอแหวนมันเล็กปุ๊บ มันจะทำให้น้ำมันเครื่องหายไว นะครับ ขมเมาขมเมากากน้ำมันเครื่องมันจะไปเกาะอยู่ตรงแหวนสปริง นะครับพอแหวนสปริงมันติดปุ๊บรถก็จะน้ำมันเครื่องหายทันทีเลย ไม่รู้ว่าลูกเบอร์อะไรนะ ก็เดี๋ยวคงต้องถอดไปวัด ที่ร้านลูกพี่ครับ แล้วก็เอาไปคว้านที่พระประแดงช่างหมี เดี๋ยวไปเอาเบนซินมากรอก กรอกอะไรกรอกฝาสูบดูสิ ว่ามีน้ำมันรั่ว ไอเสียไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะบดไป เปลี่ยนซีลเปลี่ยนสปริงวาล์วใหม่หมด นี่ครับ เปียกเยิ้มในลักษณะนี้เป็นเปียกเยิ้มน้ำมันเครื่องนะครับ วาล์วไม่รั่วครับ เห็นซีลยางหมวกวาล์วข้างในไหมเนี่ย ยังใหม่อยู่เลยครับ มา ประมาณนี้แหละมาทำให้ดูเป็นวิดีโอสั้นๆครับ เกี่ยวกับ อะไรเอ่ย เกี่ยวกับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สตาร์ทติดมีควันขาวออกท่อ แล้วก็ เสียงเครื่องยนต์มีอาการดังนะครับ เกิดจาก เกิดจากอะไร เกิดจากลูกสูบเป็นรอยแล้วก็ลูกสูบเบรกนะครับ
จะเอ๋ คือพี่ปรึกษาหน่อยดิไอ้รถผมมันควันขาว
เราค่อยเจอกันใหม่นะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆ แต่ก็ เทคนิคในการอ่านงาน เทคนิคในการวิเคราะห์หน้างาน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของบุคลากรท่านนั้นนะครับ รอตังค์ก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าวันข้างหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นการให้กำลังใจผม ได้ทำคลิปวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูก่อน ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ อย่าลืม เดี๋ยวผมไปล้างรถก่อนแดดกำลังจะออก เดี๋ยวผมจะ มีงานซ่อมเครื่องอีกหลายคันอยู่ เดี๋ยวล้างเตรียมเอาเครื่องลงก่อนนะครับ ก่อนไปก็ฝากผู้สนับสนุนรายการนี้หน่อยนะครับ ร้านทอมมาไหลมอเตอร์ไซค์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง สอง ห้า สอง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สอง สอง ห้า สอง เก้า ร้านทอมมาไหลมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ซอยวัดชมนิมิตรนะครับ สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่นะครับ เปิด แปดโมง ปิด หกโมงครึ่งนะครับ ติดต่อได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าเย็น หกโมงเย็นนะครับ เบอร์โทรส่วนตัวช่างวีรพล ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอกาสหน้าวันข้างหน้า สวัสดีครับ ขอทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ